สหรัฐระบุว่าอิหร่านมีขีปนาวุธมากที่สุดและหลากหลายที่สุดในตะวันออกกลาง และหลังจากอิสราเอลเปิดฉากปฏิบัติการสิงโตผงาดโจมตีอิหร่าน เราก็ได้เห็นฤทธิเดชของขีปนาวุธเหล่านี้ โดยที่บางลูกสามารถเล็ดลอดไอออนโดมเข้าไปสร้างความเสียหายให้อิสราเอลไม่น้อย นอกจากขีปนาวุธแล้วกองทัพสหรัฐยังประเมินว่าอิหร่านมีโดรนที่สามารถโจมตีได้ทั่วภูมิภาคด้วย การโจมตีอิสราเอลจากอิหร่านต้องใช้ขีปนาวุธที่มีพิสัยมากกว่า 1,000 กิโลเมตร ซึ่งอิหร่านเคยโชว์ว่ามีขีปนาวุธ 9 ประเภทที่ถล่มอิสราเอลได้ การโจมตีครั้งล่าสุดนี้ยังไม่ชัดเจนว่าอิหร่านใช้ขีปนาวุธประเภทใดบ้าง แต่สื่อกึ่งทางการของอิหร่านรายงานว่ามีการยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกฟัตตาวันใส่กรุงเทลอาวีฟ รวมถึงใช้โดรนโจมตีชาเฮดทำให้ระบบไอออนโดมของอิสราเอลต้องทำงานหนักขึ้น เดือนที่แล้วอิหร่านเพิ่งเปิดตัวขีปนาวุธกาเซมบาซีที่ถูกออกแบบให้หลบเลี่ยงระบบป้องกันภัยทางอากาศ อาทิแพทริออตของสหรัฐ โดยมีพิสัยอย่างน้อย 1,200 กิโลเมตร ที่ผ่านมาอิหร่านเคยใช้ทั้งขีปนาวุธพิสัยกลางอย่างอิมาดและกาดวัน รวมทั้งขีปนาวุธไทบาเชกัน ในการโจมตีอิสราเอลเมื่อเดือนเมษายน และตุลาคมปีที่แล้ว